สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเชื่อม Google Earth Engine กับ Google Drive นะคะ อย่างแรกเราทำการค้นหาไปที่ Google Earth Engine แล้วก็เลือกเว็บไซต์แรกเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ทำการกด Sign Up Now ตรงนี้เลยค่ะ เราก็เลือก Account ที่ใช้ใน Google Drive เราก็เลือกที่จะใช้ใน Google ในเชื่อมใน Google Earth Engine นะคะ แล้วก็กดไปที่ Click here go to go to the code editor นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้การเชื่อมลิงก์ของ Google Drive กับ Account ที่เราใช้ในการทำ Google Earth Engine นะคะ เราจะลองไปดูใน Google ใน Google Drive นะคะ เมื่อเราบันทึกรูปภาพออกส่งออกมานะคะ รูปภาพก็จะมาจัดเก็บไว้ใน Google Drive Google Drive ของเรานะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้เปิดต่อในแอปถัดๆไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ